เพลงไม่ติดลิขสิทธิ์อะ เพลงไม่ติดลิขสิทธิ์อะ โอ้ใช้แอป stream ใหม่อะ เขาอ่านคอมเมนต์ยังไงอะ โอ้ไม่เคยใช้อะ น่าจะอ่านแบบนี้เนาะ เขาคนน้องที่เข้ามา ยังจำกันได้ไหม ตอนเล่น Minecraft อะ โอ้ เดี๋ยวนะขอใส่หูฟังก่อน เสียงอาจจะไม่ดีนะ เอาน้องไปแล้วอ่ะ โอ้ แอปไลท์ตัวใหม่ไม่มีลายน้ำเขาบอก มันดีอย่างนี้ ใช่ไหม ทำไมปกมันเป็น Free Fire อ้าว เฮ้ยขอโทษครับ ใส่ผิดใส่ผิด โอ้ย เดี๋ยว ใส่ผิดไม่เป็นไรเนาะ อันนี้เป็นการทดลองนะ น่าจะไม่เป็นไรอะ เล่น Free Fire โอ้โหคอมเมนต์มาด้วยโอ้ คอมเมนต์เด้งอยู่นะเนี่ย ไม่เป็นไร อยากให้เล่น Free Fire ก็เล่นได้ นี่ ไม่ได้เข้ามาหลายวันแล้วนะเนี่ย แบบไปติด Free Fire ใส่หูฟังมันได้หรือเปล่า ก็ยังงงเหมือนกันนะไม่รู้ว่ามันจะได้ มันจะดีแค่ไหนแอปนี้ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเหรอ โอ้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาก็ได้นะ มันดึกแล้วอ่ะเดี๋ยวอาจจะไม่ได้ค่อยพูดนะแบบ แม่จะเข้ามานอนแล้ว เฮ้ยทำไมมันช้าเนี่ย มันเป็นไร ก็ลืมสวัสดีทุกคนนะครับ โอ้ ลงถ้ำมาหลายวันนะ ก็ลืมไปเลย ว่าเราลงถ้ำมา ไปฟาร์มเหล็กมากมาย ลงถ้ำ มีอาการแหลกมากเลย เฮ้ยโอ้โหปรับ10เลยโอ้โหไม่น่าละมันถึงแหลก ทำไมกดไม่ได้ โอเค รู้สึกว่ามันจะ <coughs> โอ้